เมนูบ้านๆทานง่ายๆ มากันอีกแล้วครับ กับเมนูไข่เจียวดอกโสนน้ำพริกกะปิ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 บอกเลยเมนูนี้ข้าวหมดหม้อตามเคยครับ พริกขี้หนูสวน สิบถึงยี่สิบ เม็ดครับ ตามชอบเลย กระเทียมห้ากลีบกะปิกุ้งหรือกะปิหวานนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เมื่อทุกอย่างเริ่มแหลกแล้ว ก็มาปรุงรสชาติกันครับ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาครับ บีบน้ำมะนาวลงไปอีกประมาณสองลูกครับ ตามด้วยหอมแดงซอยสามหัวครับ ตักใส่ถ้วยรอไว้ก่อนงามๆเลย ตอกไข่ไก่ลงไปสี่ฟองครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ใส่ดอกโสนลงไปห้าสิบกรัมครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ดอกโสนเราลงไปเลย เจียวให้เหลืองหอมตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่เข้ากันลงตัวมากๆเลย วัตถุดิบก็ไม่เยอะ ทำตามก็ง่าย ข้าวก็หมดหม้อตาม